สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่
แถลงการระบุว่า
ตามเวลาของอังกฤษ
ในระหว่างที่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม
ซึ่งตรงกับวันที่หกกุมภาพันธ์ แห่งสหราชอาณาจักร
ตามเวลาของไทย
เข้ารับการรักษาต่อมลูกหมากโตของอังกฤษ
สำนักพระราชวังบักกิงแฮม ในโรงพยาบาลเมื่อเร็วๆนี้
ออกแถลงการณ์ว่ามีประเด็นที่น่ากังวลอีกประเด็นหนึ่ง
สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม
แห่งสหราชอาณาจักร
ที่ถูกบันทึกไว้
ได้รับการวินิจฉัย
ซึ่งการตรวจวินิจฉัยในเวลาต่อมา
ว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งชนิดหนึ่ง
ระบุว่า
เป็นรูปแบบหนึ่งของโรคมะเร็ง สำนักพระราชวังของอังกฤษบอกในแถลงการณ์ว่า วันนี้พระองค์ทรงเริ่มกำหนดการรักษาตามปกติ โดยในระหว่างนี้ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ให้เลื่อนการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่อหน้าสาธารณะออกไปก่อน แต่ตลอดระยะเวลานี้ พระองค์จะทรงงานกิจการของรัฐและงานเอกสารราชการต่อไปตามปกติ กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามทรงรู้สึกขอบคุณทีมแพทย์ของพระองค์สำหรับการรักษาที่รวดเร็ว ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องมาจากขั้นตอนการรักษาในโรงพยาบาลครั้งล่าสุดของพระองค์ พระองค์ยังคงมีทัศนคติในเชิงบวกต่อการรักษา และหวังว่าจะได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่สาธารณะอย่างเต็มที่โดยเร็วที่สุด พระองค์ทรงเลือกที่จะแบ่งปันผลการวินิจฉัยของพระองค์ เพื่อป้องกันการคาดเดา และหวังว่าจะช่วยให้สาธารณชนเข้าใจผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคมะเร็งทั่วโลก สำนักพระราชวังอังกฤษกล่าวในแถลงการณ์